โอเคสวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกันวันอาทิตย์เอ้ยวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์ สวัสดีครับได้ยินเสียงชัดไหมเอ่ยพอดีผมใส่แมส หาที่นั่งก่อน ตรงนี้แล้วกันนะ ถอดแมสแล้วกัน โอเคสวัสดีครับโอ้โหเป็นรอยเลย <laughs> ถอดแมสทีเป็นรอยเลยครับ เอาโอเคสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมตื่นแต่เช้าเลยนะครับเมื่อคืนเพิ่งกลับจากเมื่อคืนไปเชียงใหม่มานะครับเมื่อวานไปเชียงใหม่มาแล้วก็ไปเช่าพระมาโอ้โห โคตรสนุกเลยนะครับเมื่อวานนี้เป็นการเช่าพระครั้งแรกในชีวิตที่ทำให้รู้สึกว่ามันตื่นเต้นจริงๆนะครับตื่นเต้นในเรื่องของบรรยากาศรูปบ้านนะครับบรรยากาศภายในบ้านคอยดูนะครับเอ่อ เอ่อในคลิปอีกสองคลิปนะครับผมจะทำผมจะทำคลิปอันนี้ออกมานะครับคลิปที่ไปเช่าพระเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้เป็นอะไรที่ระทึกใจจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไลฟ์กันในช่วงต่อๆไปนะวันนี้ก็ไปแถวรังสิตมานะก็ไปเช่าพระหลวงปู่โต๊ะมาเดี๋ยวเราจะให้ดูกันบังเอิญว่าลูกน้องไปซื้อกาแฟยังไม่เอามาฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้โปรแกรมเนี่ยเช้านะผมไปที่ฟิวเจอร์รังสิตมานะครับไปเช่าพระเสร็จปุ๊บกลับมาที่แอมบาซีนะครับแอมบาซีเสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปพระรามสี่ ไปพระรามสี่ต่อนะครับพระรามสี่ไปดูพระสองคนนะครับดูเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะไปแข่งบอลที่ อะไรนะ อะไรสนามไทยญี่ปุ่นดินแดงนะฮะแข่งบอลตรงนั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวไปแข่งอีกที่หนึ่งนะฮะตรงสนามบอลเจมาร์ทนะครับก็ไปหลายๆที่แต่เดี๋ยวเราจะให้ดูพระกันนะครับเดี๋ยวรอให้ลูกน้อง ให้เสียเจเขาไปซื้อกาแฟอยู่นะสวัสดีครับสวัสดีครับ สี่ศูนย์ อ๋อลิเวอร์พูลชนะ สี่ศูนย์ โห ใช่ครับแล้วก็แมนยูแพ้หรือเปล่าไม่รู้นะยังดูไม่จบเลย <laughs> นะครับแมนยูน่าจะแพ้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับจริงๆแล้วผมไม่ได้มีเวลามาไลฟ์กันบ่อยๆเพราะเนื่องจากไม่มีเวลาจริงเพราะว่า วันวันหนึ่งเช็คไลน์เยอะมากแล้วก็รวมถึงปัจจุบันเนี่ยมาเล่น เจ ฟิน Coin นะทีนี้ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนเลย <laughs> มาซื้อ เจ ฟิน แต่ยังไม่เคยขายเลยนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนราคาเท่าไหร่ละ นะครับ คือชีวิตหนึ่งวันโอ้สามหกห้าสองนะครับ คืองี้ชีวิตหนึ่งวันวันหนึ่งอะผมทำอะไรหลายๆอย่างนะครับก็ถือว่าเป็นสนุกสนุกสนุกกันนะฮะ อ๋อ แมนยูแพ้ สี่หนึ่ง เหรอโอ้โหมี เอฟ ซี มาบอกแมนยูแพ้ สี่หนึ่ง นะครับ อ่ะมาละกาแฟมายัง โอเคยังไม่มา เดี๋ยวพามาหน่อยก็ได้ เราได้ไหมกาแฟได้ปะ
รอเขาทำคนเดียว
โอเคเดี๋ยวเราจะให้ดูพระนะครับเพราะว่า วันนี้ไปเช่ามาเป็นพระจำนวนสององค์นะครับองค์หนึ่งแกะออกจากกรอบมาแล้วอีกองค์หนึ่งยังไม่ได้แกะนะครับ ให้ดูกันในช่วงวันคือจริงๆวันนี้ผมรอ วันนี้มีอะไรมีอะไรระทึกหรือเปล่า <laughs> ไม่มีครับวันมีเมื่อวานนะระทึกมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะไลฟ์สดให้ฟังนะครับจะเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าตอนนี้พอดีอยู่ในห้างนะครับจะพูด แล้วอาจจะไม่ได้อรรถรสเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้ที่เรา ไปเช่ามา โอ้เจแกะนี้หน่อยเปลี่ยนซองเป็นเปลี่ยนซองหน่อย จริงๆไปข้างในนั้นจะดีกว่าป่าวะ ข้างในนั้นป่ะ ตรงนี้อ่ะ ข้างในดีกว่าเออไปข้างในดีกว่า ถือหน่อย ระวังหล่นนะ โอเคเดี๋ยวเราไปนั่งบริเวณโซนด้านในดีกว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่า พระที่ไปเช่ามาเนี่ยอันนี้เช่ามาเป็นแสนๆนะเดี๋ยวให้ดูกัน เดี๋ยวผมหาสถานที่ก่อนว่ามันย้อนแสงไหม ตรงนี้แล้วกัน โอ้โหสกปรกจริงๆย้อนแสงไหม ย้อนไหมโอเคตรงนี้ดีกว่า เจฟินพุ่งมากครับ อ่าของดีฮะของดี อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตั้งแต่เช้าเนี่ยบังเอิญว่าย้อนตรงนู้นดีกว่ามืดๆดีกว่า ขอโทษทีนะครับมันมันดูย้อนนี่นี่มันมีของสกปรกโอเคตรงนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมนั่งรอแฟนมานะครับพอดีจะนัดทานข้าวในห้างนะครับแล้วก็ ระหว่างที่กำลังเขากำลังจะมาผมก็เลยเอ๊ะไลฟ์สดดีกว่าไม่ได้ไลฟ์นานละ นะครับเดี๋ยวลองเช็ดเลนส์ก่อนนะขออนุญาตเช็ดเลนส์ก่อนนะ โอเค อ่านี่ตอนเช้านะครับ มีน้องท่านหนึ่งมาจากพระรามสามนะครับ โอ้โหไม่ชัดเลยว่ะ นี่ เชื่อไหมว่านี่เป็นพระองค์ต้องเดี๋ยวก่อนมองไม่เห็น นี่ องค์นี้ต้องบอกก่อนนะอันนี้เป็นพระหลวงปู่โต๊ะนะครับ แต่ไม่แพงนะ เป็นพระองค์แรกที่ผมเช่า สมัยก่อนเมื่อยี่สิบโอ้จะสามสิบปีแล้วเนี่ยเป็นพระองค์แรกที่เป็นพระหลวงปู่โต๊ะแล้วแท้นะ ที่ผมเช่าในสมัยเมื่อเกือบสามสิบปีก่อน ตอนนั้นเช่าองค์เนี้ยสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทแล้วก็เอาไปเลี่ยมพลาสติกนะครับเลี่ยมพลาสติกในราคาหกสิบบาท สมัยก่อนนะเลี่ยมพลาสติกสามหกสิบบาท แล้วปล่อยในตอนนั้นไปห้าร้อยนะครับได้กำไรสี่สิบบาทนะ สมัยก่อนซื้อสี่ร้อยนะครับแล้วก็ไปเลี่ยมพลาสติกหกสิบบาทแล้วก็ไปขายห้าร้อยนะ สมัยเมื่อเมื่อเกือบสามสิบปีที่แล้ว นะประมาณนี้ นะครับ นี่เป็นปัจจุบันนี้เมื่อเช้าเนี่ยมันมีน้องท่านหนึ่งเอามาปล่อยให้ผมนะฮะ จริงๆแล้วก็บอกตรงๆเลยว่า ไม่อยากจะเช่านะแต่บังเอิญว่าน้องเขานำพระมาหา ก็แบบช่วยๆเขาเช่ามา แปดพัน บาท ผมยังไม่รู้เล่นกันเท่าไหร่เลยนะช่วยน้องเขาเช่ามา แปดพัน บาท อ่าประมาณนี้นี่คือจะบอกให้เฉยๆว่าเป็นพระหลวงปู่โต๊ะองค์แรกที่ผมเช่ามาแล้วแท้คือเช่าจากร้านที่เขารับประกันนั่นแหละ เนี่ยพอหลังจากนั้นนะครับ นี่ก็ก็มาเช่าองค์นี้มาโอ้ในนี้คนเริ่มเยอะเว้ย คนเขาจะงงว่าผมมาไลฟ์สดใน <laughs> ใน ในร้านกาแฟนะครับคนเริ่มเยอะ คนเริ่มเยอะแล้วก็ผมเริ่มเขินนะฮะเริ่มเขิน นี่ พี่ครับ นี่มาดูวงนี้ดีกว่า เดี๋ยว องค์นี้ถือว่าเป็นล็อกเก็ตรุ่นหนึ่งที่หายากนะ มันไม่สว่าง นี่อันนี้เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะภาพขาวดำนะ หายากมากๆนะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะ ล็อกเก็ตภาษาจีนหลวงปู่โต๊ะนะเป็นล็อกเก็ตรุ่นที่หายากมากๆนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยไปเช่ากับเอ่อไปเช่าที่ ฟิวเจอร์รังสิตนะ มีเขินด้วยฮะมีเขินที่ครับคนมองฮะ คนเขางงว่ามึงเอาพระมานั่งดูมาไลฟ์สดอะไรตรงนี้นะครับ มันเป็นร้านกาแฟร้านหนึ่งนะครับคนเริ่มมองเยอะฮะก็เลยเขินเลยฮะ นี่อันนี้เป็นล็อกเก็ตรุ่นหนึ่งที่มีราคาแพงนะ ที่ผมเช่ามาเป็นแสนนะเผื่อใครเจอด้านหลังเป็นภาษาจีน ภาษาจีนตัวเนี้ยไม่รู้อ่านว่าอะไรนะแต่คนตลาดภูเขาจะเรียกเขาจะเรียกว่าล็อกเก็ตหลังภาษาจีนรุ่นโต๊ะกัง นะครับแต่ผมไม่รู้ภาษาจีนตัวนี้อ่านว่าอะไรนะ ไม่รู้ ใช่ความหมายความว่าโต๊ะกังหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ นี่แล้วก็จะมีอักขระจารตรงนี้ นี่มีรอยจารตรงนี้นะตรงปลายปลายนิ้วผมเนี่ยเห็นไหม อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะเพราะว่าเนื่องจากมาไลฟ์สดนอกสถานที่แบบนี้กลัวเขาจะคิดว่าเฮ้ยผมมานั่งขายพระหรือมานั่งปล่อยพระในนี้หรือเปล่านะ ไม่ใช่นะ ผมตั้งใจจะมาไลฟ์สดในช่วงระยะเวลาที่รอ นี่ นี่เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับหลังภาษาจีน นี่เขาบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นแรกของท่านเลย แบบนี้นะครับ องค์หนึ่งเป็นแสนนะนะครับ ภาษาจีนคำว่าโต๊ะโอเคมีคนเนี้ยมีคนบอกว่าเป็นภาษาจีนคำว่าโต๊ะโอเคคือผมอ่านไม่ออกนะครับ นี่แบบนี้นะครับเป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกมูลค่าเป็นแสนนะนี่ผมเช่ามาแสนแปดนะ เออดูยังไงครับจริงๆมันไม่มีขาตั้งกล้องไม่งั้นผมจะส่องให้ดูนะครับเนี่ยมีโค้ดต่อตรงนี้แล้วด้านในเนี่ย ด้านในล็อกเก็ตเนี่ยเขาจะบรรจุเส้นเกศานะครับก็คือเส้นผมของหลวงพ่อนะฮะหลวงปู่โต๊ะไว้ข้างในนะครับรุ่นนี้จึงเป็นรุ่นที่มีราคาแพง นะครับสมัยก่อนผมได้มานะครับปล่อยไปสองหมื่นนะฮะยี่สิบกว่าปีก่อนสามสิบปีก่อนองค์หนึ่งประมาณสองสามหมื่นนะ หลังจากนั้นก็องค์หนึ่งเป็นแสนนะครับ นะครับนี่ผมเช่ามาองค์องค์นี้เมื่อเช้าเช่ามาแสนแปด นะครับใครมีก็ส่งมาผมได้นะฮะผมรับเช่า แบบนี้ อ่ะอีกองค์หนึ่งนะครับเมื่อเช้านี้เช่ามา เดี๋ยวแกะก่อน ตัวนี้อุปกรณ์ไม่มีอะไรเลยนะครับ นั่งข้างโต๊ะร้านกาแฟร้านหนึ่งนะครับ นี่นี่ก็เป็นยันดงเล็กนะครับเป็นเนื้อ ใบลานแช่น้ำมนต์นะครับแบบนี้ตอนแรกเจ้าของส่งมาผมนึกว่าเกสรไอ้นึกว่าผงธูปนะฮะ มาดูตัวจริงอ้าวเป็นใบลานเว้ย นะครับอาจจะดูสีฟ้าๆหน่อยนะครับ นะครับ นี่แบบนี้ นี่ก็องค์เป็นหมื่นฮะ แบบนี้เลย โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะไปที่นี่ต่ออันนี้ให้ดูพระหมดละเจใส่ถุงหน่อย คนเริ่มมองนะเริ่มเขินนะครับ ก็วันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะไปดูพระตรงพระรามสี่ต่อนะดูพระสองสองคนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปแข่งบอลสองที่โอ้โหทำอย่างกับนักฟุตบอลทีมชาติเลยนะเดินสายเลยนะแข่งบอลสองที่นะไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเออรุ่นน้องอ่ะไปนัดแข่งบอลทีมบอยท่าพระจันทร์ไปนัดแข่งบอลกับทีมช่องเก้าหรือไงผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็นัดไปแล้วแล้วผมบอกผมไม่ไปผมไม่ว่างเขาก็เลยบอกว่าขอแค่ไปเขี่ยบอลพอ <laughs> ไปเขี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวผมกลับไปเตะอีกที่หนึ่งครับก็ วันนี้มีไลฟ์อีกกี่โมงผมไม่มีเดี๋ยวดูก่อนนะถ้ามีเวลาก็จะไลฟ์เรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้มันไม่มีเวลาจริงเพราะว่า ทำหลายอย่างนะแล้วช่วงว่างก็จะเล่นเจฟินนะเสาร์อาทิตย์นี่จะเล่นเจฟินนะครับก็จะซื้ออย่างเดียวยังไม่เคยขายเลยนะครับส่วนวันวันวันจันทร์ถึงศุกร์ก็เล่นหุ้นดูพระเช็คไลน์แต่เรื่องที่นะครับเรื่องที่ เอ่อจะเล่าหรือไอ้ดีนะเออเดี๋ยวโทษทีโทษที เมื่อวานนะครับผมไปเช่าพระที่หนึ่งที่เชียงใหม่นะโอ้โหโคตรมันเลย ยังไงเพื่อนๆต้องติดตามให้ได้ใน YouTube ของผมนะคุณจะรู้เลยว่ามันสนุกแค่ไหนกับการเช่าพระกับคนคนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกครั้งเดียวนะครับที่ในประสบการณ์ในชีวิตผมเพิ่งเคยเจอนะอันว่าผมเกริ่นไว้ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะไปไปก่อนวันนี้นะครับก็ถือว่าไลฟ์ถือว่าให้หายคิดถึงกันโอเคนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ